โอเคสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Tom c a n c e y h w k นะฮะมิชชั่นที่เท่าไหร่วะนนนมิชชั่นที่เอ๊ะเป็นวันที่รอมาเนิ่นนานกว่าจะได้อัดจำจำจำมิชชั่นไม่ได้เลยทีเดียวไปเก็บไปเรื่อยใส่พาร์ทแรกนะเกมนี้มันยาวมาก,กซีรีส์เกมที่ยาวมากม,มันไม่ได้ยาวหรอก เราทำให้มันยาวแค่กันเป็นปีเลยโอ้โหเขาเรียกว่ายืดอายุไขเกมโอเคกระแถไปเรื่อยเอาเอเทนมาทำไปเอซิบหกวะเอทีพอร์ตจีเทนโอ้อเอซิบหกบิน เอสติบอกคุ so es, no ้มกันเราเว้แต่กูว่าไม่ไปทำที่ใหญ่เลยฮะขวาไปไปล่างไปล่างไปล่างไปไปล่ลางเร่งการเวลาด้วย Tens of millions of wow. million deaths. If all of them yeah, launched, wow, they destroy the US as we know it. We've got they're to reach those notes, gentlemen. Nothing else matters at this point. Good luck and Godspeed. Group Alba on target at one Man minute Eddie Malau. I'll find Group Bravo on target in two minutes. What time are you? มียามันติมาจิตจิตจีดเสียงแบบเบสิกที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเฮ้ ยี่งหมดแล้วโอ๊ยโดนอะไรวะอะไรโดนพื้นไงไม่โดนไม่โดนเหมือนมี P F F A ซ l เที n ถูกเ้ยซดีเจ็่ได้แค่เนะซีเจ็ด

ทีส uh, ี่เจ็ดอยู่เออแอบเปิ <h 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 ้ลเขาะยกกันเว้ยเป็นพี่น้องเหมือนกันอะไรแอบโกเหมือนกันฮะบกเหมือนกันแต่กูบอกเป็นพี่น้องที่เล่นอยู่ในโดมอ๋อสวเนะไม่ไหวไม่ไหวเอ้าโอ้ยอ่ะยิงมันตีเอไปแม่งชนพื้นมันตีแม่งโดนพื้น งานวัดระวัดแต่งในสิ่งผ like well ู้ผู้ทำใหหมดเลยเ่ไอเนียปืนปืนปืนเอฟเนี่มันแม่นเลยนะมันยิงตรง่าละอันอื่นที่มันไปเป็นเยี่ยวเลย ดันดันการต่ออย่าเขาจะการตรงนี้การหายละเหลือเหลือล่าง <c oughs> พูดเหมือนเล่นเกมดอทเอมูเบ้ารูว่าตอนแรกเขากลัวอะไรมากที่สุดกลัวอะไรกลัวเปิดไมค์แบบอะเงีย้ยแคดไม่ได้ตอนหัดคลิปไม่ได้ไม่ได้ดูว่าเปิดได้ป่ะกดกดแบ็คสเปซไปดู <c oughs>

มันตแล้วสองนัดได้โ oh. อ oh, ้โหเระเปิดน mm ั่น่น้ใครเขาเล่นอะไรวะไม่ัระเบิดจะไม่หมดไหมลืมอะารเลย ทำลายทำลายนี่ต้องไปสกินก่อนนะเออการเล่นไปเรื่อยคนดูงงงเยี่ยมงเล่นอะไรกันเนี่ยาจะบอกมเล่นกูพาใจกูคตามไม่ทันเฮ้ยเด็กจัดเจอนสุก่นจัดเจอไระเบิดันเฮ้ยเฮ้ยเชี๊ยไม่เห็น เออเป็นเติมกระสุนเติมกระสุนไม่เดี๋ยวมันดูไม่หยอนเลยอ่ะไม่ไมก็ชนพื้นไงเติมกระสุนกระสุน <c oughs> หมดดิเดียแค่มันดูดี <c oughs> แต่ไม่ดูจะดีกว่าเชื่อกันย่อนเถอดตรงเนี้ยอีกห้าทีไว้ย โอ้ร oh, <si ูเว้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบทำเตียนทำเรียนมาจริงๆก็ไม่ได้เล่นนังนานดูเอาพิเอเทนมันไปกับโซ่สี่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงผู้แพ้แล้วเนี่ยจิตเรียบเฮ้ยเฮ้ยค้างเหรอ อะไรติงจอฟ้าเอ็นเนี่ยเอ็นคือไหนนะมันช่วยกูก่อนี้ำลังไปแสดงว่าเกิดใจอ่ะอืมเกิดพ้นใจอ่ะเกิดตั้งแต่จุดเกิดตอนแรกอ่ะคิดดูจุดตอนแรกที่เอฟดิ้นหกโควานั่ยแหละ เดีมนเลเี่ยมายอเยี่ยมยมาอ้หโอโแม่งเหมือนพูอ่ะแม่งเหมือนผูลรอะดูช็อตนี้ในชิปนายตั แม่งเหมือนแบบสั่งอะไรมาลองก่นลกันลังการก่อนระเบิดอีกทีแก่เออปวดชอบอ้าวเฮ้ยลางโดนเหร เดียเวลาอะไยิงดิยิงดิเฮ้ยจะพังแล้วพังแล้วไม่ไม่อย่าอย่าทำให้แพ้หายเขาอ่าต้องตักกลางเลยวะตักพื้นอย่างเดียวเลยนั่นไในวงนั้นน่ะโรงงานไฟฟ้าไอ้แซมอะ มาบินเพียงสูงไยแบงแบงแบงบินไปียงสูงไปดิ่งลงมาใช้เอจอะแล้วลดความเร็วอ่ะจะได้ลงมาช้าแบงจะเหมือนราบสั่งอะไรแยกลงพื้นึ่งโอ้โหแซมเยอะเลยลรากทีดีอย่หย่หลบอถ้าไม่ทันเฮ้ยเหรอ

ไฟแบงค์ได <ampa> ้เวลาจอดเติมเงินกูจอดกลางอากางเบียร์รอเจ็ดวิดีสปาสนอนตายแล้วตายยังเนี่ยตายมันเหมินมันเหมิน

ไอ้มิสไซที่มันแยกออกไปอ่ะมันตีเอจีแม่งใหญ่แม่งใหญ่นี่นะคงขึ้นฟ้าก่อนเนาะไม่ค่อยลงมาแม่งเหมือนแบบทิ้งดิ่งเก็บความแล้วทิ้งดิ่งเออใช่เออโอ้โหบินไปหาจะด่วนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้พื้นเอ้าจอดซ่อมจอดซ่อมไอ้สนามบินอยู่นี่นงแบงอยู่เห็นสนามบินกูเลยจอดเ้

อันแกบอลอีกยุทธนาฬบินเทนอ้องแกบอลอีกโราจะมีสนามบินด้วยสำคัญใกเมืองการบินสนามน้ำรเฮ้ยเมื่อกี้ก็กดมิตรายิงไปในเครื่องบินเลยได้ยิงไปที่สนามบินเห็นเครื่องบินเลยแต่แม่งเรียบไปกับพื้นเลยโอเคผ่านแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับผม